ไม่ต้อง
นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะทำไม
เราต้องไทยต้องประเทศไทยต้องชนะนะจ๊ะ
แก๊งบีดครับชื่อเกมว่า Gang Beasts ลุย
ทำไม
แปลว่า
ชื่อไม่ดีตรงไหนอ่ะอยู่ได้ป่ะ
แก๊งอะไร พี่พี่เอกพี่เอก มันคลิกต่อยยังไงอ่ะ
ซ้ายขวาไง
มานี่มานี่มาอุ้ย
ซ้ายขวา ดึงอะดึงดึง
อุ้ยอุ้ย
นี่
นี่แน่
เอ้ย
นี่แน่อ้าวชนะ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะดอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอุ้ยโดนโดนโดนต่อยหน้าตก
พี่ไม่ไหว
โดนเหมียวต่อยเข้าหน้าหงายเลยเว้ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยคนตรงกลางแบบมือ
มันไอ้นี่ยังไงอ่ะ
เอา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลงไป
อุ้ยมาดิมาดิมาดิ
ลง
ไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่จุดสวย
โอ้โหท่านนายก
ก็ชนะว่ะ
เออพี่น้องประชาชนทุกท่านครับตอนนี้ผมขออนุญาตออกนอกประเทศนี้นะครับน่ากลัวจริงๆ โอ้โหไม่ได้ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อี อี
อุ้ยอุ้ยไปอย่า
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่า
เฮ้ย
เออตอนนี้พี่น้องประชาชนเราตกไปแล้วครับ
ไป ไป
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยตกใส่หัว
โอ้โห โอ้โหโอ้โหดูดูโอ้โหต่อยไม่ยั้งต่อยไม่ยั้ง
ลงไป ลงไปดิ
ไม่ ไม่
ก็มันอยู่ไปโกรธใครมา
เออ เดี๋ยว
เก็บกดอะไรวะ
เขากินโซจูใช่ไหมเขาถึงได้ต่อยมาตั้งนาน
ดูดิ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 
เปลี่ยนด่านดีกว่า
นายกขอออกนอกประเทศก่อนนะทุกคน
โอ้
โอ้โห
แออัดกันไหมอ่ะ
ไอ้เลยไอ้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 
โขก โขกโขกนี่โขกอุ้ม
นี่นี่นี่
เอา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 อย่ามาทำกับนายกนะ มานี่มานี่
นี่โอ้ยเอ้ย
ไปอุ้ย
อ้าว พี่ยกผมทำไม
เฮ้ย เฮ้ยสะใจว่ะ
อุ้ยนี่ไอ้
นี่มาดิครับต้องมาดิเอามาเอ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 า
หมัด เออเออนี่นี่นี่
เหวี่ยงเหวี่ยง อุ้ยอุ้ยเหวี่ยงอ่ะเหวี่ยงเหวี่ยงนี่เกาะข้างบนแม่ง
เวียเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกาะอย่าเกาะดิ ปล่อยละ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 
นี่เนี่ย ดึงโยกเย
นี่
เออโยกเย โยกเย
อย่าโยกกับผม ไอ้ปล่อย
โยกเย
ปล่อยผม
ดึงดึง
จะยกอะไรเล่า
ดึง ดึ อะดึ อะดึอะดึอุ้ย
เอ อ
มาดิโยกใช่ไหมโยกไหมมาดิ
ชกชกดิชกดิ
โยกไหมโยกไหม
เอ้
อืมอืมอืมมานี่เลยมานี่แยกมามาเออเอาเอายัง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 นิ่งเฉยยังนิ่งเอ้ยลุงจะหล่นลุงจะหล่น
ไป ไป
มานี่
โอ้ยนายกอย่าแบกอย่างนั้นสิ
นายกไม่ได้แบกตัว ก็ผู้หญิงทำไมมันแข็งแรงขนาดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยอย่ามายุ่งกับกู
นี่แน่ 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 เออต่อยอุ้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 ยเอาเอาโอเค มานี่เลยมานี่เลย อุ้ย
ดูเขาดูผมก่อนดิ
ไปกับ
แม่งกบเป็นแมวเลย
ก่อไม่สนใจเลย
พี่บอย ไป
มาให้กินมาให้กินมานี่มานี่
เราเรารวมหัวกันเรารวมหัวกัน
ไม่ให้กิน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 มันอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา
ชก ชกนี่ไง อี เออเออเออ
เฮ้ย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  เอาอย่าอืมอืมอืมไอแมวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลขาหัวทิ่ม
ไอ
อ่ะเออนี่ นี่เนี่ยนี่หกอุ้ยหกเอาเอาทำไมทำไมฮะใส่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 เคียวเต็มเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อะ
นี่นี่นี่ นี่ นี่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 ต่อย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 
ก็มาดิก็มาดิกลัวที่ไหน
อี
ทำคลิปเหรอทำคลิปทำคลิปอย่างนี้ทำคลิปอย่างนี้ทำคลิปอย่าง
อี อี ลากลากลากไป
อืมทำไมมีปัญหามีปัญหาฮะอุ้ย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 หลานอย่าต่อยหัวลุงผมลุงยิ่งน้อยๆอยู่
ลงไป นี่ไง หน้าสั่น นี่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 สาวดิสาวดิสาวเหลาเหลาดิเหลาเหลาดิเหลาดิล่วงดิเออ
โอ้ยโอ้ย มานี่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 
ไปด้วยกันเลย
มานี่มานี่มานี่ นี่นี่หัวโขกเออโอ้ยหัวโขกเสา เออ
เกาะเกาะ
ต่อยต่อย
ไม่ปล่อยอ่ะไม่ปล่อยอ่ะ
ต่อย ต่อยนี่ต่อยลงไปลงลงไป
หัวล้านด้วยนะโขก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ลง
เสาอ่ะดูผมดิ
โอ๊ยโอ๊ย
นี่
มีผมสี่เส้น
นี่
โอ๊ยโอ๊ย
นี่นี่นี่เฮ้ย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  เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งทำลุงอย่าเพิ่ง
ลงไป ลงไปเลย
ลุงลุงยิ่งแก่ๆลุงยิ่ง
ลงไปอย่ามายุ่ง เดือนนภานะเดือนนภา
เย่เย่ เออก็ก็มาก็มาก็มาเอา
ตะกร้อตะกร้อมาเร็ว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 มันเป็นลมแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วลากลากลาก
ตะกร้อเร็ว
เอาเอาเอา
เอ้ยอย่าตีกันเองดิ
เอา
ก็ไปลมไปลมไปลมไม่ไม่ไม่
นี่ นี่นี่ นี่
ไม่
นี่นี่ไปไปไป
ไม่ไม่
ไปดิ ไปดิ
ไม่ลงไม่ยอมไม่ไม่ยอมไม่ยอมเอาทำไมทำไมทำไมอืม
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมมาดิมาดิมาอ่ะกลัวที่ไหนมาดิ
เอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
อย่าเลยกูอยู่มาแปดปีแล้วไม่กลัวนะเว้ยอย่ามาดิมาดิ
ลงไปสักทีดิลงลงไปลง
ลุง
ไม่ไปไม่ไป
ลงมาได้แล้วลุง
ลุงหน้าด้านลุงหน้าด้านมาดิมาดิ
ไปไปนะ
ไปแล้วกู
ลุงไปพร้อมกับปรินา
ไม่ต้องทำอะไร
หัวโขกหัวโขกเลขาเลขาหัวโขกหัวโขกเลขา
เฮ้ย ก็พุ่ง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 
อีอี เฮ้ยเนี่ยลุงเอาลุงเอาลุงก่อนเอ้ยเอาเดี๋ยวโขกกันเองสิ
กลัวที่ไหนก็มาดิบอกมาสองไม่กลัวลุมไม่ถูกลุมมาสองไม่ถูกลุมหนี
อุ้ยลุงกูเป็นลมเลยเนี่ย
นี่ไง เอาลุงหน้าหงายอะ ไป
ไม่ไปเว้ยมานี่
ไป
เอาลุง
มานี่
ไป
ไปทิ้งเอาลุงไปทิ้ง
มานี่มาทั้งสองคนเลยมาทั้งสองคนมานี่เลย
เอ้ย ไป
อย่ากอดกู
มานี่
อย่าดึง
แปด
อย่าดึง
แปดปีลุงอยู่มาแปดปีลุงจะลงไม่ได้ลงก็ลงไปด้วยกันลุงจะเอาทุกคนลงไปด้วย มานี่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 
ไป ไป ไปต่อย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  ลุงได้ไปแล้ว โอ้ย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 อย่าอย่า นี่
กดชิปกดชิปกดชิป
เอ้ย ตกเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลยขามือเลยขามือหัก เลยขามือโอ้โห โคตรดุโคตรเดือดเลย
ชกไม่โดน โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เหี้ย ไป
ยอมก็ได้วะ
เหี้ย
ทำไมเลขาโคตรโหดเลยวะ
เอาลุงอ่ะแล้วลุงลุงลุง
นี่เอาเอาแล้วอะไรลุงไม่คืนลุงคืนชีพบอกเลยลุงตายยากแน่ประชาชนว่ายังไงลุงก็ว่าอย่างนั้นลุงซื้อรถถังให้สิบคันก็ยังได้
นี่ไอ้ หก
นี่
เอ้ยอย่าดึงอย่าดึง
มานี่ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อย่ามาดึง
มานี่ มานี่มานี่
ชกชกดิ
มานี่มานี่
เจ๊ชกสิ
อือ อือ
เจ๊
มานี่
โอ้
อือ
ย
อือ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 มานี่ มามานี่อือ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 เอามาเอามาทำไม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 
ตีตีตี ตีตีตี
ไม่ อีเดี๋ยวมึง
ไอ้
มึงอย่ามั่ว
อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะอืออืออือ
อย่ามั่ว ไอ้เหี้ย
ดู ดูดูหัวลุงด้วยดูหัวลุงด้วยดูหัวลุงด้วย
นี่
ดูหัวลุงด้วย ดูหัวลุง
มันไม่ลงอะไปดิไป
มานี่ ไม่ไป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 ไว้มานี่ลุงหน้าด้านลุงนั่นลุง คนอื่นไล่ลุงแล้วลุงไปมันลุงก็ไม่ไปเข้าใจไหมลุงก็ไม่ไปอ่ะแล้วทำไมอ่ะทำไมเออเออ
นี่นี่นี่ นี่ นี่
จากเกาะมานี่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 
เกาะเกาะ เอี๊ย เหนื่อย
เฮ้ยเอาลุงก่อนเอาลุงก่อนลุงแม่งโหด
ไปดิ
อย่าลุกอย่าทำลุงอย่าทำลุงลุงอยู่นี่นี่
นี่ นี่ลุงลวกแล้วลุงลวกแล้ว
ทำอะไรกับลุงทำอะไรกับลุงเกรงใจทรงผมลุงบ้าง
เอาเอาเอาลงไว้
ไม่ลงไว้ไม่ลงไว้ไม่ลงไว้ หน้าด้านลุงหน้าด้านบอกแล้วลุงหน้าด้าน
เอาลุงก่อน
นี่ไงชุกลงดิชุกลงชุกลง
เอาลุงก่อน
ทำไมไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกอย่าทำนี้
ชุกลง อ่ะ
นี่เนี่ยมานี่
อุ้ย
มานี่เลขามานี่เลขามานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขามานี่ ไป
ลุง ทำไมกดชิปไม่ได้
เย่
เหี้ยลุงไล่ก็ไม่ไป
แต่ตีคนดูด้วยครับ
แปดสิบปีลุงก็ยังอยู่
ลุงต่อย ต่อยลุง
ดูทรงผมลุงด้วยเป็นไงล่ะ ผมสะบัดผิวไหวสามเส้นเป็นไงนี่
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่
มานี่
อีลุง
มานี่เลขามานี่เลขามานี่มานี่ไปไหนไปไหนมานี่
อีลุง
โคตรนัว
มานี่
นัวจัดจัด
มานี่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 
โอ้ ย โดนแดด
มานี่
อีลุง
มานี่
ลุงลุงออกไปออกไปจากประเทศกูเดี๋ยวนี้อีลุง
ไปไป ดูเส้นผมด้วยเป็นไงล่ะ
โอ้ยเร็วชิบหาย แม่งเร็วตั้งแต่ตัวตนจริงยันเกม กูเหนื่อย เอาลุงก่อนเอาลุงก่อนเอาลุงก่อนใครก็ได้เราอะ
หันซ้าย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 ชกชก
ดูแว่นลงด้วยดูแว่นลงด้วยดูแว่นลงด้วยอุ้ย
お前はもう死んでいる。何？
อุ้ย
มานี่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 
หยิบหยิบหยิบ ไม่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 อีลุงอีลุงอีลุงเดี๋ยวอีลุง
มานี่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 
เกาะแน่นเลย ไม่ไปกูไม่ลง
เกาะแน่นๆเกาะ
กูไม่ไป
เอ้ยไม่จบว่ะ
ไอ้ไม่จบอ่ะ
ยังไม่จบอีกเหรอโคตรเหนื่อยเลยเนี่ย วิ่งตรงวิ่งตรงวิ่งตรง
เอ้ยลุงลุงอย่าลุงลุง
ไม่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 
เออ
ไม่
ไม่ยอมลุงไม่ยอมลุงไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงไม่ยอม ลุงไม่ยอม
ไป
เอ้ย
ไป ไป
ไม่ไปเอาลุงไป
ไม่
いいのに。フリエンにそうハウェアも。
อุ้ยโห
ไอ้
เอาเข้าไปยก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 อุ้มอุ้ม
สาวไปดิ
กดอะไรตั้งนะกดตั้งนะ
โอ๊ย ไป
โอ้โห
เออ ไปคนเดียวก็พอ จะได้จบ เร็วสอยสอยลุงสาวเลยซ้ายขวา
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไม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 ครับทำไม
เอ้ยนี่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  นี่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  นี่อุ้ย
เออเออทำไมทำไมทำไม
นี่นี่
ก็มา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 มานี่มานี่
นี่ไป ไป เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
มานี่ มานี่มานี่
ไม่ไป เดี๋ยวก็ลงเองใช่ไหมแหมเกาะมือด้วย
ไปเลยนะ
กวนตีนด้วยนะ
เออ
ลงไปดิ
ดึง ดึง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 
เฮียลุง
ดึง
โอ้ย
แน่น
ดึงดึงดึง
ไปก็ได้เว้ย แม่ง
เย่
ปล่อยมือทำไมต้อ
แม่งเอ๋ยก็ดูลุงดิกวนตีน
เฮียผมสามเส้นแม่งหน้าดึงชิบหาย มึงข้างๆหันข้างหันข้า เอ
มานี่
โอ้โห
ไม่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 
เอาลุงลง
มานี่มานี่อะไรขาไม่รักดีโอ้ยโดนจิกหัวอย่าปล่อยผมลุงหลวลุงยิ่งมีน้อยอยู่
เอาลุงลง ดึงดึง ตี สาวลุงสาวลุงสาวลุงเอาไปเลย
ต้องไปกูไป
โอ้ชนะ
เฮ้ยลง
ไม่เอาลุงละแม่ง <laughs> มีแต่คนเกลียด